ค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่าน กลับมาพบกับ EP ที่ 5 ของช่องแม่หมอแม่แมวพยากรณ์กันแล้วนะคะ EP ที่ 5 นี้ก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน และท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว เป็นราศีพฤษภก็ขอเชิญรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน สัญลักษณ์คือวัวตัวผู้ ส่งผลให้ชาวราศีนี้มีบุคลิกดี สง่าผ่าเผยและเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่อีกมุมคือเวลาดื้อก็จะดื้อแบบสุดๆเลยนะคะ เวลาโกรธก็จะน่ากลัว ใครฝ่าขวางก็จะไม่ฟัง ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ จะเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมืองก็ได้ค่ะ โดยพื้นฐานชาวราศีพฤษภจึงเป็นคนรักดนตรี รักศิลปะ เป็นคนมีอารมณ์ศิลป์ ในคลิปนี้แม่หมอแม่แมวก็จะมาพยากรณ์เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสบดียกย้ายราศี จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม เมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา และจะอยู่ในราศีกุมไปจนถึงวันที่ 28 กันยายน เป็นเวลาประมาณ 6 เดือนค่ะ ก็จะโคจรยกย้ายกลับมาที่ราศีมังกรอีกครั้งหนึ่ง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ ที่แปลว่าการงานของชาวราศีพฤษภ ลาภกัมมะ มรณกัมมะ แปลว่า โชคลาภ ความสำเร็จ สิ่งที่ได้มาตาม ที่คาดหมาย และได้แบบเกินคาดหมาย ก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เป็นจังหวะดีเกี่ยวกับหน้าที่การงาน มรณะแปลว่าการจบสิ้น การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย ทางไกล เมื่อโคจรเข้าสู่เรือนการงาน ย่อมส่งผลให้มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือย้ายแผนก มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประธานฝ่ายบุญ เมื่อโคจรเข้าเรือนการงานย่อมส่งผลดี เกื้อกูลดวงชะตา ดังนั้นคนที่ว่างงานรองานอยู่ มีโอกาสจะได้งานทำ หากท่านที่กำลังอยากจะหาช่องทางใหม่ๆในเรื่องงาน งานที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานที่ต้องเดินทางหรือติดต่อ ไปทั่วประเทศ เช่นเซลแมน ก็จะดีค่ะ แต่จังหวะนี้อาจจะติดขัดในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ช่องทางการติดต่อสื่อสารใช้ประโยชน์จากธุรกิจออนไลน์ Delivery ก็จะสำเร็จดีค่ะ และงานนั้นหากได้เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา งานรักษาพยาบาล ยารักษาโรค เช่นเป็นดีเทลยา เป็นหมอ เป็นพยาบาล ช่วงนี้เป็นจังหวะที่งานมาก หนักและเหนื่อย แต่ก็จะส่งผลในระยะยาว ให้ยิ่งก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ท่านที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวหากทำร้านขายยา งานที่เกี่ยวข้องกับการประกันชีวิตสุขภาพอุบัติเหตุ ก็ส่งผลดีเช่นกันค่ะ หรืองานที่ต้องไปรู้ความลับคน เป็นนักสืบ สำนักงานบัญชี ฝ่ายนิติเวชก็ได้เช่นกันค่ะ ราศีพฤษภสัญลักษณ์คือสัตว์สี่เท้า ทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นราศีปัสสาวะเกณฑ์ และเมื่อมีดาวสถิตอยู่ในภพที่ 10 นับจากตนุลัคนา หรือดาวที่โคจรณปัจจุบันเข้าสู่เรือนที่ 10 ก็คือเรือนกัมมะนะคะ จะได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ แปลว่าเกณฑ์แห่งความมั่นคงของดวงชะตา คือจะส่งเสริมให้ดวงชะตาเข้มแข็งมากขึ้น ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งปัญญาความรู้ เมื่อโคจรแยกออกจากดาวเสาร์ที่ราศีมังกร ก็จะทำให้ชาวพฤษภคิดอ่านอะไรได้มากขึ้นโปร่งขึ้น ตอนที่ดาวพฤหัสบดีสถิตร่วมกับดาวเสาร์นั้น ต่างฝ่ายต่างเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่ ก็จะเกิดสภาวะอึดอัดขัดข้อง พอย้ายออกจากกันดาวเสาร์เองที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะของชาวราศีพฤษภก็จะส่งกำลังได้เต็มที่มากขึ้น แต่จะเป็นไปในลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะดาวเสาร์เป็นดาวที่โคจรช้า ในการยกย้ายหนึ่งราศีใช้เวลาถึง2 ปีครึ่ง ดาวเสาร์นั้นเกี่ยวข้องกับการเกษตรที่ดินวัตถุโบราณ หากชาวพฤษภที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับที่กล่าวมานี้ ก็จะเป็นจังหวะที่ดีค่ะ มีโอกาสเจริญก้าวหน้า ดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะ คือดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวราหู โคจรสถิตทับลัคนาของชาวพฤษภมาตั้งแต่วันที่ 10 กันยา 63 และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคม 65 จึงจะยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษ การที่ดาวราหูเจ้าเรือนการงานโคจรทับลัคนา ได้ตำแหน่งเป็นนิจ แปลว่าอ่อนกำลัง ก็ส่งผลให้เกิดปัญหาในหน้าที่การงาน มีให้เรื่องให้ต้องแก้ไขในระยะเวลาที่ผ่านมา แต่นับจากนี้สิ่งที่เคยติดขัดขัดข้องก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะ เพราะเมื่อดาวบุญนะคะ ดาวประธานฝ่ายบุญคือดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนการงาน ย่อมส่งผลดีเกื้อกูลในเรื่องการงานแก่ชาวราศีพฤษภแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอแม่แมวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ